เมื่อเราหมุนตัวกล้องนะคะ มาอย่างด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Column offset นะคะ ซึ่งจะเป็นการหาค่าจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ โดยที่เราไม่สามารถทำการรังวัดได้โดยตรงนะคะ ซึ่งกล้องที่นำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง TOTAL Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin นะคะ รุ่น TKS สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะเมื่อทำการตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ผู้ใช้งานค่ะ กดเข้าไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ จากนั้นนะคะ กดเปลี่ยนหน้าที่ เอฟ สี่ ค่ะ โปรแกรม Offset นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ โปรแกรม Offset นะคะ จะมีให้เราเลือกใช้งานอยู่ สี่ รูปแบบนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะสาธิตโปรแกรม Column offset นะคะ ที่ เอฟ สี่ ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับโปรแกรม Column offset นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดได้โดยตรงค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาหาจุดกึ่งกลางของโต๊ะภายในร้านกันนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดกึ่งกลางของโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะกดแมทที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ตัวกล้องค่ะจะให้เราหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังด้านซ้ายค่ะ ให้เรานะคะทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนไปยังด้านซ้ายของวัตถุได้เลยค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องนะคะ มายังด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะตัวกล้องค่ะก็จะให้เราหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังด้านขวาของวัตถุค่ะ ให้เรานะคะทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนไปยังด้านขวาของวัตถุได้เลยค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องนะคะ มายังด้านขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าจุดกึ่งกลางของโต๊ะภายในร้านมาให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะได้อยู่ที่ หก เมตรนะคะ แปดสิบเจ็ด เซนนะคะ กับอีก สี่ มิลค่ะ เรานะคะสามารถกดดูค่าอื่นๆได้อีกนะคะ โดยกดที่ปุ่มวัดระยะนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงเป็นค่า วี ดี มาให้เรานะคะ ซึ่งจะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ ถ้าเรากดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงเป็นค่า เอส ดี มาให้เรานะคะ ซึ่งจะเป็นค่า slope ค่ะ และเรานะคะสามารถเลือกดูค่าพิกัดจุดที่เราทำการรังวัดได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงเป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด มาให้เราแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่นำมาสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ